ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป Go Daily นะทุกคนแอปนี้นะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะช่วงนี้นะทุกคนคนก็เล่นโคตรเยอะเลยนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็หาเงินได้จริงนะครับ เป็น คล้ายๆแอปนะทุกคนแอปนะครับก็สามารถถอนเข้า wallet นะครับและรับเงินเข้า โดยตรงนะครับเข้าทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถอนจากแอป Go Daily นะครับสำหรับคนที่ยังถอนไม่ได้นะทุกคนสำหรับคนที่ยังถอนไม่ได้ หรือคนที่ถอนได้แล้วก็ ฟังไว้ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาแจกอั่งเปาแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเงินตรงนี้นะครับ ผมก็หามาจากแอปนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนก่อนนะทุกคน ตรงนี้นะครับเล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะทุกคนผมเห็นในคลิปบาง ครั้งนะทุกคนก็เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้นะผมเล่นไป อืม ไม่นานนะทุกคนผมก็ทำการชวนเพื่อนนะผมมีเคล็ดลับนะครับผมมีเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะทุกคนอยากเล่นจริงๆนะครับเพื่อนๆต้องทำการชวนเพื่อนนะทุกคนโดยการกดที่ หน้าต่างแบบนี้นะครับให้มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับกดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับตรงนี้เคล็ดลับนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการชวนเพื่อนของคุณนะครับชวนเพื่อนของคุณนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนของคุณนะครับทำการดาวน์โหลดนะหลังจากนั้นคุณก็ได้รับตังค์นะทุกคนแบบนี้นะครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเกมชวนเพื่อนนะผมคิดว่าง่ายๆนะไม่ใช่เกมอ่านข่าวหรอกนะเป็นเกม ชวนเพื่อนครับถ้าคุณอ่านข่าวนะครับเป็นสิบปีนะครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะถอนได้อยู่นะถ้าคุณนะครับทำการชวนเพื่อนนะครับไม่ถึงห้าวันนะทุกคนไม่ถึงสองวันนะครับคุณก็สามารถถอนได้แล้วนะถอนขั้นต่ำคือ หนึ่งบาทก็มีนะทุกคนหนึ่งบาทก็มีนะครับจะไม่ได้ใช้ point อะไรเลยนะตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการถอนก่อนนะทุกคนทำการถอนก่อนนะ โฆษณาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะทุกคนโฆษณาก็ค่อนข้างจะเยอะ ขึ้นแต่แบบนี้นะทุกคนขึ้นแต่แบบนี้นะครับแต่เกมนี้นะครับก็สามารถ ถอนเข้าเร็วอยู่นะสำหรับคนที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะ ช่วยๆกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากชวนเพื่อนก็สามารถทำการชวนได้นะ ตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับทำการถอนนะครับเข้า wallet นะครับหลังจากนั้นนะ เป็นเบอร์มือถือนะส่วน พร้อมเพย์หายไปแล้วนะทุกคนหายไปแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนนะทุกคนทำการถอนออกมาสักหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการแจกเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับก็กดคลิกรับนะเดี๋ยวมีวิธีการรับอยู่นะครับดูคลิปให้จบนะทุกคนมี วิธีการรับอยู่นะโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดที่ เปลี่ยนเบอร์มือถือนะครับ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเบอร์มือถือหรือเพิ่งสมัครนะครับ ให้เพื่อนทำการยืนยันเบอร์มือถือของท่านก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันการแลกรับนะครับ ก็เป็นเหมือนผมเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่เบอร์มือถือก่อนและกันนะทุกคน โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆครับทำการกดผูกเบอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรง เบอร์มือถือไทยเดลี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์มือถือของ wallet ของเรานะ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนเลือกจำนวนเงินที่จะถอนนะทุกคน ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนถอนหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็จะใช้ สิบ ล้านเหรียญนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการกดยืนยันไปเลยนะ ตรงนี้นะครับ กดยืนยันไปอีกครั้งนะทุกคน กดยืนยันไปเลยนะ โอเคนะครับ ก็รอประมาณไม่ถึงนาทีนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็กดออกได้เลยนะ ทุกคนก็รอเงินเข้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าที่ wallet ก่อนแล้วกันนะครับ รอรับเงินนะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเร็วมากเลยนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ เงินของเราครับ ก็ทำการเข้า wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะ เดี๋ยวผมก็จะนำมาแจกเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากรับหรือคนที่ยังถอนไม่ได้ในแอป Go Daily ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะทุกคนทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะครับ ตรงนี้ครับกดส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่จำนวนเงินนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการอืม ตรงนี้นะครับ เอากี่คนดีเอาจัก เจ็ดสิบคนละกันนะครับ เอาสักเจ็ดสิบคนอืมเจ็ดสิบแปดละกันนะทุกคนเจ็ดสิบแปดคนละกันนะทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการกดสร้างนะ ตรงนี้นะครับ กดยืนยันไปเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีการรับอั่งเปานะครับสำหรับคนที่อยากรับละกันนะ ก็วิธีการนะครับที่จะรับอั่งเปานะครับผมผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายสุดแล้วนะทุกคนง่ายสุดแล้วนะ ตรงนี้นะครับวิธีการรับนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องของผมเองนะ สมมติว่านะครับเพื่อนๆกดเข้ามาในช่องของผมนะครับ หลังจากนั้นกดใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะ กดเพิ่มเติมอีกครั้งนะ ตรงนี้นะครับได้ด้านล่างนะทุกคนตรงขีดสีแดงๆเป็นจุดๆๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ สร้างลิงก์หลอกมานะทุกคนสร้างลิงก์หลอกมาสักสี่ลิงก์นะทุกคนเพราะผมตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาวิธีอื่นมานะทุกคนเพื่อนๆอย่าไปกดสี่ลิงก์นี้นะทุกคนกดสี่ลิงก์นี้ให้เพื่อนๆกดด้านบนนะครับ ก็จะเป็น เอ่อลิงก์อธิบายนะทุกคนลิงก์อธิบายวิธีการถอนนะทุกคนสำหรับเกม Go Daily ก็จะเขียนประมาณนี้นะก็ผมก็จะทำการเขียนด้านบนตรงจุดๆๆด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนประมาณว่าเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ลิงก์อธิบายนะทุกคนลิงก์อธิบายแอป แอปอะไรดีแอป Go Daily นะทุกคน Go Daily นะทุกคนโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการรับนะครับเดี๋ยวด้านล่างนะครับผมก็จะทำการสร้างลิงก์หลอกไว้นะครับเผื่อคนที่กดเข้ามานะครับ กด บ่อยมากเลยนะครับก็รู้วิธีการของผมนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะทุกคนโอเคนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆครับทำการกดใต้ล่างคลิปของผมนะทุกคนตรงนี้นะครับกดลิงก์ไปแล้วนะกดใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะกดใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะครับก็จะเป็นลิงก์เขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะทุกคนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดรับได้เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่อยากรับอั่งเปานะครับก็ทำตามวิธีการนี้นะครับก็สามารถกดรับได้เลยนะตรงนี้โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ